นายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติอดีตสสพัทลุงโพสต์ข้อความระบุว่าผมเป็นเพียงคนคนหนึ่งคนที่เดินแทรกตัวอยู่ท่ามกลางคน 66,52,615 คนในประเทศนี้แทรกตัวอยู่ท่ามกลางคนจนมากกว่าคนรวยแทรกตัวอยู่ท่ามกลางคนที่แบกทุกข์มากกว่าคนที่แบกความสุขอยู่เต็มสองบ่าความจริงผมก็เคยแบกทุกข์ของคน 66,52,615 คนมาก่อนแต่บัดนี้ผมวางลงแล้วบ่าของผมจึงไม่แบกของหนักอีกต่อไป มีคำกล่าวว่าคนที่สามารถทำความดีได้มากที่สุดคือนักการเมืองหากคุณไม่เชื่อผมก็ไปดูสิจำนวนของนักการเมืองทั้งระดับชาติและท้องถิ่นกับจำนวนของนักบวชผู้ประพฤติพรหมจรรย์มีจำนวนใกล้เคียงกันอย่างน่าอัศจรรย์และมีคำกล่าวต่อไปว่าหากจะหาคนที่ทำชั่วได้มากที่สุดก็ให้หาจากคนที่อยู่ในกลุ่มนักการเมืองนี่แหละทำไมเขาจึงทำชั่วมากที่สุดเขาจำเป็นต้องทำชั่ว เพราะเขาต้องใช้เงินมาทำความดีเพื่อช่วยเหลือประชาชนเวลาที่เลือกตั้งคุณก็เต็มใจรับเงินจากเขาไม่ใช่หรือทั้งๆที่ขณะเขายื่นเงินให้คุณคุณก็บอกเขาว่าแม้ไม่ให้คุณก็จะเลือกเขาอยู่แล้วญาติคุณตายก็เห็นพวงหรีดเขามาวางเป็นพวงแรกไม่ใช่หรือลูกบวชแม่ยายตายถ้าเขาโผล่หน้ามาในงานคุณก็จะรู้สึกเคืองขึ้นมาทันทีพูดกับเพื่อนบ้านว่ายังไม่ได้บอกงานเลยเขารู้เขามาเอง ขณะผมนั่งกินกาแฟเช้านี้ลมตะวันออกเริ่มพัดมาแล้วอีกไม่นานจะถึงหน้าฝนในภาคใต้ น้ำเริ่มไหลบ่าผ่านหน้าบ้านคุณเมื่อไหร่หัวคะแนนของนักการเมืองก็จะเอาข้าวสารและปลากระป๋อง2กระป๋องใส่ถุงมาให้พร้อมชื่อของเขาตัวใหญ่ใส่มาในถุงจนปิดบังเกือบไม่เห็นข้าวสารและปลากระป๋องที่จมอยู่ในข้าวสารมีข้อความว่าด้วยความรักและความห่วงใยอย่างนั้นไม่ใช่หรือ ช่วงกฐินที่ผ่านมาคุณไปดู Facebook ของนักการเมืองสิเขาลงภาพไปงานกฐินกี่งานมากกว่าคุณเยอะเลยผมเลยคิดว่าเขาคงได้บุญเยอะกว่าคุณอีกแต่นั่นแหละมันน่าน้อยใจที่คุณไม่เคยคิดเลยว่าเงินใส่ซองทอดกฐินเขาเอามาจากไหน ความดีที่เขาทำบางคนกลับมองว่าเป็นความชั่วถึงขนาดต้องตั้งศาลพิเศษขึ้นมาพิจารณาความผิดของคนกลุ่มนี้ที่เรียกง่ายๆว่าศาลอาญาทุจริตของนักการเมือง เพื่อนผมจำนวนมากเข้าไปพำนักอยู่ในเรือนจำด้วยอำนาจของศาลนี้ แต่ว่าก็ว่าเถอะผมไม่เคยตำหนินักการเมืองที่ตั้งใจทำความดีตามหน้าที่ของตนจึงไม่เคยเห็นผมตำหนินักการเมืองที่นั่งหลับในสภาผมไม่เคยตำหนินักการเมืองที่อ่านตัวเลขผิดๆในสภาเพราะผมถือว่าผิดถูกอย่างไรเขาก็ได้พยายามทำความดีตามหน้าที่แล้วมีคนอีกประเภทหนึ่งที่ทำความชั่วและทำความดีได้ใกล้เคียงกับนักการเมืองคนพวกนี้เรียกว่าทนายความ ผมว่าคนพวกนี้อาจชั่วกว่านักการเมืองเสียอีกผมอยู่ในกลุ่มคนพวกนี้แหละเพื่อความเป็นธรรมต่อไปผมจะเขียนถึงคนกลุ่มนี้